สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ map Steep Steep นะฮะก็เป็น map ปีนเขานั่นเองนะฮะแต่ว่าไม่ใช่การปีนเขาแบบปกตินะก็คือ map นี้เป็นการปีนเขาแบบพิการนั่นเองนะฮะก็คือตัวละครเราเนี่ยไม่สามารถกระโดดได้เลยนะฮะก็คือไม่มีปุ่มโดดให้นะเราต้องใช้บันไดโง่ๆอันนี้อันเดียวนะฮะใช้บันไดเนี่ยในการปีนเขาขึ้นไปทุกๆชั้นเลยนะฮะตั้งแต่การข้ามปากเหวยันการปีนขึ้นเขาก็ต้องใช้บันไดอันนี้อันเดียวนะฮะซึ่ง <laughs> บันไดเนี่ยเราไม่ได้มีหลายอันนะฮะเราสามารถเสกได้แค่รอบเดียวครั้งเดียวนะฮะถ้าเกิดเราเสกแล้วเนี่ยเราต้องเดินไปเก็บนะฮะก็คือเนี่ยเก็บขึ้นมาถึงจะสามารถวางใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ก็คือ gameplay นั่นเองนะคือเราต้องปีนภูเขาที่สูงประมาณมากกว่า1,000 ฟุตนะฮะด้วยบันไดโง่อันเดียวนั่นเองนะเป้าหมายแบบนี้ก็คือการไปถึงจุดสูงสุดของภูเขานั่นเองนะฮะซึ่งเป็นแบบแนวหัวร้อนนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราปีนเขาไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีจุด checkpoint ให้เรานะก็จะเป็นจุดแบบนี้นะก็สามารถมา checkpoint ได้แต่ว่าผมยังไม่เคยถึง checkpoint ไหนนอกจาก checkpoint ตอนเข้าเกมมาตอนแรกเลยนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะกากเกินนะก็มาเริ่มมาเลยนะก็จะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะ skip dialog ไม่รู้ว่าทำทำไมนะแล้วก็มี mouse lock นะฮะเป็น shift lock เวอร์ชันจีนแดงนะฮะแล้วก็ ไปเริ่มมาเลยนะฮะเราจะสังเกตได้จากคนจำนวนมากที่ พยายามจะปีนเขาอยู่ตรงนี้นะก็มาเริ่มเลยก็อย่างแรกฮะปีนขึ้นมาเลยก็วางบันไดปีนขึ้นแล้วก็เก็บบันไดปีนขึ้นไปต่อนี่ฮะนี่คือ gameplay ก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ ปีน ไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อนทำอะไรกันเนี่ยโอ้เขากำลังไอ้นั่นบันไดอยู่โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นมันติดกันอยู่เนี่ย โอเคขึ้นมานะฮะเรียบร้อยเรามาถึง17เมตรฮะปีนขนาดนี้ถึงแค่17เมตรแล้วก็เดินลงไปไปไหนต่อเนี่ยผมลืมไปแล้ว ผมเคยเล่นแบบนี้อยู่นะแต่ว่าลืมโอเคไปไหนก็ไม่รู้อะแต่ไปเรื่อยๆเถอะตรงนี้มันจะยากๆหน่อยนะคือเราต้องตั้งบันไดแล้วก็พยายามให้บันไดเนี่ยมันเอนไปเป็นสะพานให้เราสามารถข้ามได้นะฮะเพราะแบบนี้เรากระโดดไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนทำบันไดเลยทำเลยทำเลยเพื่อนเพื่อนผลักบันไดหน่อยเรียบร้อย <laughs> ตกไปแล้วแล้วก็โอเคตามผมไปละ ไม่มีใครช่วยผมได้แล้วโอเคไปโอเคเรียบร้อยบันไดสวยแล้วก็ต่อไป ผลักไปผลักไปลงไปสิตั้งแต่งานเฉยเคารพธงชาติเดี๋ยวบันไดโอเค แล้วก็ปีนขึ้นไป23 24เมตรแล้วนะเอาเพื่อนบันไดตกอีกแล้วเบคอนน่าสงสารจริง โอเค goodbye นะเพื่อนเราจะไปคนเดียวแล้วขึ้นมาแล้วก็ปีนขึ้นมาอีกอาจจะดู easy แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเองเนี่ยมันจะค่อนข้างปวดหัวแหละนะยิ่งเล่นนานยิ่งปวดหัวโอเคไปต่อกันนะฮะตอนนี้เราถึง33เมตรแล้วนะฮะคือปีนขนาดนี้แค่33เมตรเลยนะแล้วก็ต่อไปนะฮะปีนขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นจุดที่เริ่มยากขึ้นนะ เพื่อนผลักบันไดหน่อย โอเคสวยไปขอใช้บันไดหน่อยนะเพื่อนเกมสร้างมิตรภาพนะฮะอ่ะเพื่อนผลักเลยผลักเลย เอาเพื่อนตั้งบันไดไม่ตรง ผลักเลยเพื่อน สวยสวยงามโอเค ทางนี้ทางนี้ทางนี้ผลักไปผลักไป เอา <laughs> บันไดเอาเรียบร้อยลงไปซะละ กรณีนี้นะฮะก็คือถ้าเกิดเจ้าของบันไดเนี่ยลงไปต่ำกว่าบันไดนะฮะจะมีอยู่2ทางจะมีอยู่2ทางคือรอให้ใครสักคนมาช่วยให้ปีนขึ้นมาเก็บบันไดได้หรือไม่ก็ไปจุดเกิดเมื่อกี้ที่ผมเปิดคลิปเนี่ยใหม่เลยนะฮะเพื่อทำการเอาบันไดอันใหม่นั่นเองนะคือมันค่อนข้างจะ hardcore พอสมควรแหละนะ มีวิธีหนึ่งก็คือการเติม Robux เพื่อทำการเอาบันไดกลับมานะซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่มีตังค์ <laughs> เพื่อนวางเด็ก โอเควางเองก็ได้ เอาบันไดใครว่าเอา โอ้สวัสดีเพื่อนเพื่อนตกมาจากไหนอ่ะ น่าจะสูงพอสมควรเลยนะเพื่อนบันไดเพื่อนมันหายไปแล้วอ่ะเอาไม่ใช่เหรอบันไดใครไม่รู้นะเมื่อกี้ไปต่อกันเอาล่ะ ขอโทษขอโทษ ไปทีละคนทีละคน โอเคไป ขอใช้บันไดหน่อยนะเพื่อน ขออนุญาตใช้บันได แล้วอันนี้มันจะไปยังไงวะเนี่ย เอาเรียบร้อยบันไดร่วงไปคนหนึ่งละของใครอ่ะเอาเรียบร้อย <laughs> บันไดคนนู้นนะฮะเขาลงไปแล้วเขาลงไปเอาบันไดตัวเองแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยคือแบบ มุมมันโคตรแย่เลยอะ เอาเรียบร้อยบันไดผมตกมาแล้ว <laughs> ตกไปพร้อมบันไดเลยเอาใหม่นะฮะนี่แหละเกมนี้นะ ไหวไหมเพื่อนทำไมบันไดเพื่อนแบบมัน ดูโคลงเคงไม่ปลอดภัยเลยโอเคไปรีบรีบรีบวิ่งเลยโอเคดีดีมากดีมากใครวางบันไดต่ออ่ะผมไม่อยากเสียบันไดอ่ะเพื่อนวางหน่อย วางช่วยหน่อย โอเคไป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 ใช้บันไดเพื่อน <laughs> พึ่งบันไดเพื่อนเกมมิ่งโอเคขึ้นมาเลยแล้วก็เก็บมาแล้วก็ขึ้นไปช่วยกันช่วยกันนี่แหละเกมสร้างมิตรภาพนะฮะใครสร้างต่อเนี่ย โอเคคนนี้สร้างต่อนะไปไปไป โอเคผมสร้างไปไปเดี๋ยวเพื่อนไปไปไป3คนนะฮะมาดูกันว่าจะรอดถึงจุดหมายกี่คนไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันจะรอดไปนานแค่ไหนโอเคต้องลงตรงนี้แล้วก็ขึ้นบันไดต่อมา ระวังนะเพื่อนระวังบันไดมันร่วงไปนะเพื่อนเพื่อนไม่มั่นใจบันไดเริ่มเอ็นไปเพื่อน เพื่อนลบบันไดเลยโอเคมา ผมไม่อยากเสียบันไดอ่ะเพื่อนเพื่อนกลางบันไดให้หน่อย โอเค วิธีไม่ให้โดนลบบันไดตอนกำลังปีนอยู่นะคือไปพร้อมกับคนวางบันไดเพราะเขาจะไม่ทำตัวเองตกแน่นอนนะ โหนี่มันมุมอะไรเนี่ยมีแกลบแบบว่าแกลบเล็กๆให้แบบให้มันตกไปได้ด้วยนะ โอเคระวังเองตรงนี้ปลอดภัยนะบันไดไม่หายแน่นอน โอเคเพื่อนวางต่อแล้วก็ไปโอ้โหตอนนี้มาถึง69เมตรแล้วนะฮะตรงนี้คือที่ไหนอะ ไปไหนต่อเพื่อนผมไม่เคยมาอย่างนี้นะผมเคยมาแค่แบบ30เมตรอะ มันต้องไปมุมไหนต่อเนี่ย เริ่มงงเริ่มมีอาการงงนะฮะสรุปไปทางไหนเนี่ยโอเคผมจะเสี่ยงบันไดผมแล้วกันนะบันไดไปเลยเพื่อนบันไดโอเค บันไดไม่ทรยศแล้วนะคนนี้เขากำลังรอเพื่อนยังอยู่นะผมจะรอเขาแล้วกันนะ เอาเรียบร้อย <laughs> บันไดตกไปหนึ่งแล้ว มาใหม่แมปหัวร้อนที่สามารถสร้างมิตรภาพได้อะไรกันนี่ เอามาเลยเพื่อน AFK ทำไมอีกคนหนึ่งอะ ถ้านายพีเราไปนะโอเคมา เอาผลักไปเพื่อนผลักไปเอาเรียบร้อยบันไดตกไปแล้ว RIP ไปเริ่มใหม่เลยเพื่อน ผมเห็นมุมแล้ว โอเคได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆมาค่อยๆมา แล้วก็ไปเมื่อไหร่จะถึง checkpoint วะเนี่ยไม่ถึง checkpoint สักทีโอ้โหตรงนี้บันไดแบบแก็บโอ้โหแก็บโคตรเชี่ยเลย ถ้าเกิดบันไดต่อไปก็คือเรียบร้อยแน่นอนนะฮะ โอเคบันไดใช้แบบสมบุกสมบันมากบันไดอันเดียวใช้แบบใช้ปีนเขาแบบว่าความสูงเป็นพันนะ Try pushing your ladder พยายามผลักบันไดเหรอพูดถึงอะไร โอ้บันไดผมตกไปแล้ว ผมวางนี้ได้ไหมเนี่ยมันจะได้ไหม มุมอะไรวะเนี่ย มุมซิกแซก โอเคบันไดไม่ร่วง แล้วก็ค่อยๆไป ใครมันออกแบบทางโอ้โหเรียบร้อยเพื่อน <laughs> เดินติดกันเกิน มุมอะไรวะเนี่ย โอเค ผมมาได้ แต่ว่าอีกคนหนึ่งมาไม่ได้นะผมจะรอ standby รอเขาแล้วกันนะเรียบร้อยบันไดตกไปแล้วมันจะถึงไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ผมขอไปนะเพราะว่าผมน่าจะไม่ถึงนะวันนี้ถ้าเกิดรอเขาอยู่เนี่ยผมไม่ได้เก่งนะแต่ว่าผมคิดว่าผมควรรีบนะไม่งั้นคลิปมันจะไม่ได้คอนเทนต์เอา ดูทางดิ ทางแบบโอ้โหต้องผลักบันไดลงไปอีกแล้ว โอเค ผลักไปโอ้บันไดเกือบร่วงอย่า ผลักไปผลักไปผลักไปบันไดเคารพธงชาติอีกแล้ว ผลักไปผลักไปโอ้โหเกือบ แล้วก็ลงมา สถาปนิกนี่มันทำอะไรวะเนี่ย โอเคโอ้โหบันไดผมตกไปแล้ว โอ้โหตกโลกไปเลยอะโอเคแต่ว่าถ้าบันไดมันตกโลกเนี่ยบันไดมันจะกลับมาหาเราได้นะไม่ต้องไปเก็บแต่ว่าผมตกโลกแทนเรียบร้อยกลับมาความสูงศูนย์เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหเกม <laughs> นี่แหละนี่คือ Steep Steep นะฮะเกมเพลงเขานะก็คือการล่วงมาจุดเริ่มต้นนั่นเองนะฮะหลังจากที่แบบปีนมาอย่างยาวนานกลับมาจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมสุดยอดแล้วนี้เป็นบันไดใครวะเนี่ยใครมาทิ้งบันไดไว้ เรียบร้อยบันไดตกไปหนึ่งละ โอเคผมขอโอเคบันไดผมตกไปแล้ว <laughs> ไปเก็บมาใหม่เลย โอบันไดมันจะร่วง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 ใครสักคนวางบันไดของตัวเองหน่อยดิ โอเควางมาเรียบร้อย <laughs> ตกไปหนึ่งผมผลักลงไปแล้ว เพื่อนเซียนไหมคนนี้เซียนไหมโอเคเซียนเซียนเซียนไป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  ไปกันไปกันสามคนใหม่นะฮะแก๊งใหม่แก๊งใหม่ เรียบร้อย <laughs> ตกไปหนึ่งบันไดไปเก็บใหม่มาเลย ไม่มีใครจะเสี่ยงวางบันไดตัวเองเลยเหรอผมต้องวางคนเดียวเนี่ย เรียบร้อยบันไดผม โอเคขอบคุณเพื่อนเมื่อกี้ผมเกือบเก็บบันไดไม่ได้เพื่อนผลักให้มันตั้งขึ้นมาเก็บได้ โอเคแล้วก็ลงมาจุดเดิมนะฮะมาถึงจุดเดิมอีกแล้วเควินวางหน่อย โอเคขอบคุณเพื่อน ผมไม่ใช้บันไดตัวเองนะผมกลัว และตรงนี้มุมเดิมเนี่ยมุมนี้มันยากนะเนี่ยคือแบบมันโคตรสูงอ่ะ โอเคเพื่อนเพื่อนเป็นไงเรียบร้อยตกไปหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> บันไดวูแมนใช่ไหมนะ เอาไม่ใช่อีกคนหนึ่งนะระวังระวังเพื่อนระวังมันจะได้ขึ้นไหมเนี่ยวันนี้ ระวังระวังเรียบร้อยตกไปอีกหนึ่งนะ <laughs> ใครสนใจเสี่ยงเอาบันไดตัวเองวางไหมผมเสี่ยงก็ได้ เอาบันไดมันมาซ้อนสองอันเนี่ยใครจะเสี่ยงใครจะเสี่ยง โอเคผมเสี่ยง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มุมไม่ดี โอเคมุมโอเคตกอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะไม่เหลือ โอ้ RP เนซุโกะหวัดดีเพื่อน <laughs> เมื่อกี้เจอกันตรงนั้นใช่ไหมน่ะแล้วเราก็ตกมาเพื่อนน่าจะตกตามมานะ โอ้เรียบร้อยเพื่อนวางบันไดแบบนี้ก็ตกสิฮะโอเคฮะเป็นไว้กับสำหรับ Steep Steep นะฮะเป็นแบบจำลองการปีนเขาด้วยบันไดโง่หนึ่งอันนะฮะหนึ่งแท่งอ่ะ <laughs> ก็ค่อนข้างจะหัวร้อนถ้าเกิดคุณ ซีเรียสนะฮะซึ่งผมไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าผมเล่นมาแบบซีเรียสรอบหนึ่งแล้วก็ชินไปแล้วนะแล้วก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะสำหรับคนที่สนใจนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะมาหัวร้อนกับเพื่อนได้เอาเพื่อนมาช่วยก็ได้แล้วก็จะแกล้งเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ